สมัยนี้ค่อนข้างสำคัญครับ เพราะว่าการแข่งขันมันสูงครับพี่ แล้วทีเนี้ยไอยอดขาย สอง ศูนย์ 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 แล้วเหลือ สองหมื่น กับยอดขาย สอง ศูนย์ ศูนย์ แล้วเหลือ หกหมื่นเนี่ยเราจะได้รู้ว่าโอ้ตอนนี้ปัญหามันอยู่ที่ food cost หรือเปล่า เดือนที่แล้วเนี่ยขายดี food cost อยู่ประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่อีกเดือนนึงอาจจะโดนพนักงานขโมยปลาแซลมอนไปหนึ่งตัว ใส่กระเป๋ากลับบ้านไปเราก็ไม่รู้ แต่ถ้าเราทำบัญชี เราจะรู้ว่าอุ้ยต้นทุนอาหารแบบนี้มันไม่ใช่แล้วนะ มันต้องเกิดการอะไรผิดพลาด พวกเนี้ยมันใช้ พี โอ เอส พี่ Point of Sale ก็คือตัวเนี้ยจะเป็นตัวทำบัญชีหน้าร้านก่อน เราจะได้รู้ว่ามีออกบิลอะไรไปบ้าง วันนี้ยอดขายเท่าไหร่ แล้วตอนนี้มันเก็บ Data ไว้ไปเล่นพวกโปรโมชั่นได้ แต่จริง ๆ ปลายทางแล้วอะครับ มันจะต้องมีคนทำบัญชีจริง ๆ ที่เราส่งบิลให้ทุกใบรายรับกับรายจ่ายประกบกันเป็น daily เลย แล้วสิ้นเดือนมีการเช็คสต็อกว่าตอนเนี้ยในสต็อกคุณเนี่ยมีมูลค่าเท่าไหร่ เอาพวกหมูซอสต่างๆเนี่ยมาชั่งเป็นกรัมคูณกับมูลค่าของมันให้มันกลายเป็นต้นทุน เพื่อที่จะทำต้นงวดลบปลายงวด ตรงนี้ก็เป็นหนึ่งจุดที่ SME ประเทศไทย ไม่ค่อยมีคนทำผมให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ทำแล้วกันครับพี่ มี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่ทำผมถามว่าเอ้าเดือนนี้พี่ต้นทุนอาหารเท่าไหร่ครับ คิดยังไงก็เอายอดซื้อของวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สามสิบ มาบวกกัน มันก็ไม่ผิดครับ แต่สต็อกคงเหลือไม่เคยดูเลย ยกตัวอย่างครับ เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม คุณมีสต็อกเหลืออยู่ หนึ่งแสน บาท แต่พอผ่านไป ยี่สิบเก้า วันกุมภาพันธ์สต็อกคุณเหลืออยู่ ห้าหมื่น แต่พอเราไปดูแค่ว่าหนึ่งถึงสามสิบ เนี่ยเราใช้ไปเท่าไหร่ครับ คิดว่ากำไรเราเยอะมากเกินควร เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ SME ผิดพลาดเยอะมาก ถึงบอกไงว่าต้องใช้คนทำบัญชีจริงจังสำคัญมากบัญชียังไงต้องทำพี่